ดิฉันเคยป่วยหนักจนถือเครื่องดูดฝุ่นยังเหนื่อย ชีวิตเหมือนหยุดนิ่ง ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีเทา แม้แต่คำว่าสู้ก็เบาจนแทบไม่ได้ยินในใจ คืนนั้น ดิฉันนั่งอยู่หน้าพระแท่นสวด น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แต่หัวใจกลับเริ่มสงบ และในความเงียบนั้น คำของพระนิชิเรนไดโชนินดังขึ้นในใจ คำอธิษฐานของผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร จะบรรลุผล ดุจเสียงสะท้อน ดุจเงาตามตัว ตอนนั้นเองดิฉันเข้าใจว่าเสียงสวดของเราไม่ได้สูญหายไปในความว่าง แต่มันกำลังสะท้อนกลับมา เป็นคำตอบจากจักรวาล เหมือนดวงจันทร์ที่สะท้อนอยู่ในผืนน้ำใส ดิฉันเริ่มสวดต่อเนื่องทุกวัน แม้ร่างกายยังอ่อนแรง แต่ใจกลับเข้มแข็งขึ้นอย่างประหลาด ค่ารักษาเริ่มคงที่ สุขภาพค่อยๆดีขึ้น แต่ที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือใจของดิฉันเอง ฉันไม่กลัวอีกแล้ว เพราะรู้แล้วว่าไม่มีคำอธิษฐานใดสูญเปล่า ตราบใดที่เราสวดด้วยหัวใจของผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร ทุกครั้งที่สวด Nam myoho renge kyo มันคือการปลุกพลังชีวิตที่ซ่อนอยู่ พลังที่เปลี่ยนความกลัวเป็นศรัทธา เปลี่ยนความป่วยเป็นปัญญา และเปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้กลายเป็นแสงของผู้มีชัย วันนี้ดิฉันยังคงสวดทุกเช้าและเย็น ไม่ใช่เพื่อขออะไรอีกแล้ว แต่เพื่อขอบคุณที่ได้เรียนรู้ว่า แม้เสียงอธิษฐานของคนธรรมดา ก็สามารถสั่นสะเทือนจักรวาลได้